บายดีตอนสวยๆ พี่น้อง วันนี้เข้ามาเดินตลาดในเมือง ช้อปปิ้งตลาดปากซองพี่น้อง ช้อปปิ้งอะไร <laughs> มื้อนี้มาหาซื้อเครื่องเตรียมงานบุญวันที่ 18 17 18 พี่น้อง นิว ไปทางใด นี่นะ เออ มีแต่ฮ้านทองนะบัดนี้ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ตลาด ตลาด จักอยากได้อีหยังล่ะ ทรงลงเซ็งเล้งเป็นลืมๆ แบบ เออ เออ คิดหยังบ่ออก บอกบ่ถืก เอาบ่นิว
อันนี้ อันนี้ ขาขาดนี่ บ่คืนแล้ว
จะได้ส่งขาขาดนี่
เอาตัวนี้แล้วตัวหันตัวนี้ตัวสี
ขาว เบิ่งบ่ บ่เสียเสียมาเลย
เบอร์หยังนะ
มันก็ใหญ่เกินไป มันบ่ได้
คือยืด ใส่เกิบแตะ
เอาหยังยาย เอาหยัง ยังทันเอา
ยายทันได้เอา
อยากได้อยู่ อยากได้ส่ง แต่ก็แพงอยู่นะทุกคน แพงอยู่นะ
เรื่องแพงจะแพงอยู่แล้ว
เหรอ ตลาดปากซอง เสื้อลาย LV ลาย LV สีดี อันนี้เลือกเสื้อซะก่อนพี่น้อง จั่งสิเข้าไปตลาด ไป พากันไปทัวร์ฮ้านบ่าวไก่ ฮัลโหล
สบายดีจ้า
ขายดีบ่
ขายดีอยู่เรื่อยๆ
เออ
มาเลาะกับไผ มาสองคนนี้
บ่ กับเขาเอื้อยแน่
อ๋อ
หาซื้อเครื่องบุญบ้าน
อ๋อ มื้อใดบุญบ้าน
วันที่ 18 หากมาเลาะก่อน
สิมา เออ มื้อคืนนี่เนาะ ที่ 16 มื้อนี้
อยากได้ส่งอันนี้เด้
มีสามสี สี่สี ตัวนี้มีครบเบอร์อยู่
โตเท่าไหร่นี่
เอาแต่ 200 ปลายก็ได้ตัวนี้ มาขายผู้อื่นก็
มีสีใดเนี่ย
มีสามสี มีครบเบอร์เลย ตัวนี้สิเป็นงานตัวผ้าดีเลย มันจะมีสองแบบ เกรดตัวหนึ่งนะ เฮาหมดแล้ว มันสิเป็นตัวรุ่นนี้ มันสิเป็นตัวถูกกว่า แต่ว่ามันผ้าตัวนี้มันสิงามกว่า
เออเนาะ ก็อันนั้นอยู่นะ มีไซส์อยู่
มีครบเบอร์เลย เพิ่นใส่เบอร์หยัง 30 28 หักส่งอันนี้อยากใหญ่ได๋ 28
แม่นบ่
ใหญ่อยู่ แม่น
เออ น่าจะ 30 มั้ง
30 เนาะ มักสีใดล่ะ มีกรม มีดำ มีเทา มีครบเบอร์เลย เทาก็มี
ดำ
ดำเนาะ
คือบ่มีสีอื่นเนาะ
แม่น
สีครีม สีหยังนั่นนะ
อันสีครีมน่ะสิเป็นรุ่นนี้
รุ่นไหน
<coughs> สละนี่
อ้าว บ่มักผ้ามัน
แม่น สิเป็นผ้าแบบนี้
ผ้ามันคือแบบบ่ค่อยยืดอะนะ เฮามักแบบ
ตัวน่ะครีมนะ มันมีตัวหนึ่งมันสิเป็นงานตัวรุ่นพวกนั้นนี่
เออ
มันเป็นงานละเอียด ตัวนี้มันตัวเดียว ตัวนี้มันสิเป็นผ้าดีกว่า
บ่ค่อยปานใดเนาะ คือตัวนี้แหละ คือสิดีอยู่
แม่น ผ้ามันงาม แต่มันบ่ได้แตกนะมัน 30
ผ้ามันลื่นดี ซักง่าย ขอส่งตัวหนึ่ง
ใส่ม่วนนำตัวนี้
เออ เอาไปลองมันก่อน คันอันนั้นสิมาเอาใหม่
แม่น
30 สีกรมนะ
สีกรมบ่หรือสีดำ
มันจะได้ดำ
โอ้ มีดำก็มี ร้อยมาปลดเสื้อให้เพิ่นเบิ่งแหน่ร้อย
สิเอาอันใด
เสื้อแขนยาวนะ มีหลายแบบอยู่เด้อ
ชาแนล
แม่น มีตัวหนังก็มี
เออ เฮาก็ย่างกายอยู่ เฮาบ่จื้อ
เออ
มันมีแต่ละ 60 บ่ มีแบบสวมบ่
ตัวนี้มีแต่ 10 เท่าใดตัวนี้
ตัวนี้เอาไป 500 ถ้วนก็ได้ ถ้าตัวบ่มีหมวกนะเอาแต่ 400 มันมีสองแบบ มันมีแบบมีหมวกกับบ่มีหมวก
จะเอาอันนี้บ่
บ่
สี่ห้าก็บ่ได้ตัวเนี้ย
เสื้อบ่เสื้อ
ขายตัวแขบนะสิแพงกว่าตัวบ่แขบอีกนะ
บ่
แม่น ตัวบ่แขบนะสิถูกลง
ลดให้แน่
ให้เลย ให้เลย
นี่ตัวบ่แขบ
แม่นเลยตัวบ่แขบ
ຊິເອົາອັນໃດເອົ
າ?
ເອົາຕົວນີ້ລົງມາລອງ.
ນີ້ ສະຫຼຸບແລ້ວ.
ເອີ
ລອງເອົາກໍໄດ້ເນາະ.
ສະຫຼຸບແລ້ວລະເອົາໂຕໃດບາດນີ້? ມັນກໍເບິ່ງ ກໍບໍ່ໄດ້ຕ່າງກັນບໍ? ເອີ ໂຕນີ້ເປັນຕາຊິອຸ່ນກວ່າເລີຍນະ. ລາຄາເດຊະ?
ລາຄານະ
ໂຕນີ້
ໂຕນີ້ບໍ່ຮອດ.
ໂຕນີ້ອຸ່ນໄດ໋. ເອົາ ອຸ່ນແຕ່ມັກລາຍວ່າຊັ້ນ.
ເອີ
ໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະ ບໍ່ ໂສ້ງເສື້ອບໍ່?
ມັນຜິດ
ໄດ້ອີ່ຫຍັງ?
ຕົວນີ້ບໍ່ ແບບວ່າ ບໍ່ເອົາໝວກກໍໄດ້ ເອົາໝວກກໍໄດ້ ແບບຕົວນີ້ນະ.
ເບິ່ງແລ້ວແມ່ນ ໂສ້ງຂາສັ້ນຂາຍາວ.
ກໍແລ້ວແຕ່ ລາວລົດໃຫ້ແລ້ວກໍເອົາ ສີ່ ຫ້າ ເອົາ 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 ວ່າຊິໄປອັນ ຖ່າຍຄລິບຢູ່ຕະຫຼາດ.
300 ປາຍກໍໄດ້ ໃຫ້ມັນນຸ່ງໄດ້ສອງດ້ານໄດ໋. ອັນນີ້ມັນໜາ ມັນຊິໜາກວ່າໂຕນີ້ ໂຕນີ້ມັນຊິອຸ່ນເຮົານຸ່ງນະ. ເບິ່ງກໍໄດ້. ອັນນີ້ນະ ມັນຈຶ່ງບໍ່ຄືໝູ່ນະ.
ແມ່ນ.
ມັນຄົນນຸ່ງລາຍອັນນີ້ນະ ຄົນນຸ່ງລາຍແລ້ວມັນກໍບໍ່ຢາກ
ເອົາລຽບໆແດ່ ເພາະມັນ
ນຸ່ງເບິ່ງກໍໄດ້ ແວ່ນຢູ່ໃນກໍມີ.
ນຸ່ງໄດ້ສອງດ້ານເລີຍເຫຼືອນີ້?
ແມ່ນ ຈີນອອກເປັນຜ້າເລີຍ.
ບະ
ເອີ ເບິ່ງມັນມີສີຫຍັງແດ່?
ມີສີນີ້ ສີຄຣີມນະໝົດ. ມີລຸ້ນໜັງເດ້ ດຽວຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງ.
ມີລຸ້ນ
ຢາກໄດ້ຄືກໍເອົາໄປລຸ້ນອັນນີ້ກໍໄດ້ ພວກລາຍລຸຍນີ້ເດ້ ເປັນໝວກ ກົດໝວກໄດ້ ແລ້ວກໍມີພວກ
ຈະບໍ່
ນີ້ພວກງາມແບບນີ້
ຊິບໍ່ອຸ່ນປານໃດເດ້ໂຕນີ້.
ແມ່ນ ຊິບໍ່ອຸ່ນ ໂຕນັ້ນມັນ
ໂຕນີ້ຊິອຸ່ນກວ່າ.
ໂຕນັ້ນມັນຊິສີດຽວເລີຍ.
ເອົາລຸ້ນນີ້ລະ ເຈົ້າສົ່ງບໍ່?
ສົ່ງນະ ກຳລັງ
ຈະສົ່ງ
ເບີ ນີ້ມັນມີຜ້າກຳມະຫຍີ່ກໍມີດະ.
ມັນບໍ່
ງາມໃດ
ມັກຫຍ້າຊິຈັບ
ມັກຫຍ້າຊິຈັບອີກ.
ສົ່ງໃນບ້ານນະເພິ່ນນະ ກັບຢີນເດ້ ຢີນສາລາກໍມີໄດ໋ນີ້.
ສົ່ງນີ້ມັນມັກ ໂອ້ ມັກແທ້ໆເດີ ນີ້ເດີ. ອັນແພມັນມ່ອນນີ້ໄຄແນ່ວ່າເຮົາໃສ່ແລ້ວ.
ຢີນອັນສາລາຜ້າຍືດນີ້ກໍນຸ່ງມ່ວນນີ້ ເຮົາໃສ່ອອກງານໄດ້.
ນຸ່ງມ່ວນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຄີຍໃສ່ຢູ່.
ອອກງານໄດ້ຄືກັນ.
ລຽບ
ຕົວແຕ່ງກໍມີເດ້ ຕົວແຕ່ງຫຼາຍໆກໍມີ.
ພໍກ່ອນ
ຕົວແຕ່ງນີ້ມີຢູ່ຫ້າສີ.
ພໍກ່ອນ ເອົາຫຼາຍໆ ຊິບໍ່ມີເງິນກິນບຸນບ້ານ.
ຕົວເທົ່າໃດເກາະ?
ຕົວນີ້ນະ ເອົານຳແຕ່ 500 ຕົວນີ້ຕົວແຕ່ງ.
ໂອ້
ຕົວຜ້າສາລານີ້ເອົາແຕ່ 300 ມີຫຼາຍແບບ.
ງາມກໍເອົາໄວ້ກ່ອນ.
ສີມັນຄັກຫຼາຍ ສີຕົວນີ້ນະ.
ໄດ້ ເອົ້າ ເອົາສົ້ງອີກ ອ້າວ ໂອ້ຍ ໄປເລາະຕະຫຼາດ ແຕ່ວ່າອາດຈະບໍ່ມີສຽງພີ່ນ້ອງ ເພາະເຂົາເຈົ້າເປີດເພງເນາະ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເຂົາເຈົ້າເປີດເພງ ເຂົາຊິຕັດສຽງອອກ. ແລ້ວຊິຊື້ຫຍັງ? ພາກັນໄປອອກເສື້ອ.
ໄປເບິ່ງ ຊິເອົາຫຍັງ?
ນີ້ເອົາຫຍັງ? ເອົາຫຍັງ? ສົ້ງ ໄກ່ທອດ. ນີ້ເຂົາຢາກໄດ້ໝາກແຕງ.
ເບິ່ງ.
ແຊບແລ້ວວ່າລູກຊີ້ນນ້ອຍ.
ແລ້ວກໍຕີນ.
ເອີ ນະ ໄປຊື້ກັນ.
ໄປຊື້ຮ້ານແມ່ຈີນາ.
ໝາກແຕງ.
ເຈົ້າຊິເອົາກ່ອນບໍ່? ເອົາກ່ອນກໍໄດ້.
ເອີ ພິກແດງ ພິກແດງເອົາບໍ່? ເອົານີ້.
ເອົາຈັກໂລ?
ໂລເທົ່າໃດ? ເອົາເຄິ່ງໂລ. ອ້າວ ບໍ່ມີເງິນກີບອະ.
ເງິນບາດລະ ເງິນບາດທີ່ເທົ່າໃດ? 100 ໜຶ່ງເທົ່າໃດ? ເອີ.
ຖ້າບໍ່ມີເງິນກີບເຮົາກໍຊື້ກ່ອນ. ກະທຽມ ເອົາເລີຍເນາະ.
ເອົາເລີຍ.
ໂລເທົ່າໃດ? ເອົາເຄິ່ງໂລ.
ໂອ້ ເປີດ.
ໄປໂລດ ສອງອັນນັ້ນນະ.
ເອົາສອງຢ່າງ ອັນນີ້ ໄກ່ສາມໂຕນະ ຊິຂຸນຢູ່ຕິ ນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ.
ຂຸນຢູ່ດອກ.
ບຸນບ້ານບໍ່ນີ້ເຮີ້ຍ?
ແມ່ນ ບຸນນ້ອຍ
ໆ ມັນບໍ່ນ້ອຍລະເຮີ້ຍ.
ເອົ້າ <laughs> ບຸນນ້ອຍໆ. ຖ້າມັນບໍ່ນ້ອຍກະຈັ່ງວ່າ ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ມັນນ້ອຍ. ຮະ?
ບຸນຫຍັງລະ ບຸນເຂົ້ານີ້
ບຸນກຸບເຂົ້າຊື່ໆນີ້ນະ.
ເອີ ຕູນຂ້າງນັ້ນເດ້
ຍ້າຍອີກແລ້ວ.
ເອີ ບ່ອນເກົ່າແລ້ວພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ 355,000 ຫ້ອງກວ່າໆພຸ້ນນີ້.
ກໍດຽວວ່າຢູ່ຫັ້ນ
ອ່ານບໍ່ ແຕ່ກີ້ນັ້ນ ໃຫ້ລາວມານັ່ງຂາຍຢູ່ນີ້ ບ່ອນອີ່ແມ່ເດ້ ມານີ້. ເອີ ຖ້າມີບ່ອນລາວກໍໄປຂາຍບ່ອນລາວເດ້ ແຕ່ກີ້ລາວອັນ
ແລ້ວນີ້ໃຫ້ແມ່ຂາຍ.
ເອີ ອີ່ແມ່ລາວຂາຍ. ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ. ເອົ້າ ຢູ່ໃສ? ຢູ່ໃສ? ຂ້ອຍວ່າຊິໄປເອົາໝູນຳເອື້ອຍຕູນນະ.
ໃສ?
ຈັ່ງວ່າ.
ຂໍດົມດິ.
มาเลาะทางนี้ต่อพี่น้อง เพราะว่ามาหาเอื้อยตูนก่อน ถือว่าเสียงเพลงอยู่ไสวันนั้น เพิ่นว่าเสียงเพลงอยู่อันฮ้านเสี่ยวข้อย โดย ข้อยก็ปลูกขาย โดย รับบ่ ฮัลโหล
สบายดีพี่น้อง ย้ายมาอยู่พี้แล้ว
ตามหาตั้งนาน
มาโลด มาโลด สวัสดีของ
มีเนื้อหมูบ่
เนื้อหมูอ่ะ จะมา จะมา
มีแต่งัวเลยตอนนี้
เหรอ ว่าตามหาเอื้อยตูนพี่น้อง เพราะว่าบ่อนตะกี้เพิ่นอยู่พุ้น ผัดบ่เห็น ผัดจักผู้ใดยืนขายอยู่หั่น
คนขาย อันนี้มันขายได้ดีอยู่นี่นะ
แม่นบ่
ขายได้แล้วนะ
เออ
ขายดีอยู่นี่ แต่มาหาซื้อ
ขายดีๆ ซะสิได้ออกรถใหม่ เพราะสิได้ไปล้างรถ
เอาซี้นหมูมาให้ อันนี้มัน
ไปซื้ออันนี้ก่อนนี่ ไปซื้อเอาแป้งนัว ซื้อเอาหยังก่อนนี่
ฝากเราไว้ ไอ้ตัวนี้ฝากเลยนะนี่นะ
เออ เจ้าหน้าจังมาเอาค่ะ
ไป นี่ฮะนี่
เออ เสียแล้วนี่นะ
บ่ นี่ฮะนี่ ข้อยอยากได้หมากพริกอัน หมากพริกใหญ่ๆ น่ะ มีบ่วะ หมากพริกอันเม็ดใหญ่ๆ แดงๆ น่ะมีบ่ หมากพริกเม็ดใหญ่ๆ น่ะ ที่แบบเป็นพริกหยวกแดงน่ะนะ บ่ เออ <laughs> เอามาแน่ เจ้าก็พอได้ขาย
โอ้ย ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ
อ่ะ ขายไปขายมาก็มีสามคนอยู่ได้มา
แม่นบ่ เอามาหาเลือกเอาหน่อยไหม แป้งนัว
เป็นโลบ่
แม่น ถุงใหญ่น่ะ
เออ
เอา ตัวหนังสือสีหยัง
กะทิเจ้าเสียจักขวด
กะทิขวดใหญ่จักขวด
ขวดเท่าใด
ขวดละ 45
มีตัวหนังสือสีแดงบ่
เออ มีแต่แนวนี้
เฮาอยากได้ของไทยอ่ะ บ่มีบ่
ฮะ
บ่มีบ่ของไทย ตัวหนังสือสีแดง เอาอยู่ คันซั่นแล้ว อันนี้มาซื้อเอาอยู่บ้าน เอาแต่กะทิ
น้ำตาล
บ่
กะทิจักขวด
น้ำตาลยังอยู่
ขวด 40 ตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่วะ ไล่เบิ่งดู
อันกะทิขวด 40 พันน่ะ เงินบาท
บ่มีดอก กระบอก 40 พันนี่ มีแต่ 40 ปลายพัน
เออ มันตีเป็นเงินบาทเท่าใด
ตีเงินบาท
<laughs>
ດຽວນີ້ຂວດໜຶ່ງຕົກຢູ່ 90 ບາດແລ້ວຄູ່ມື້ນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ກະທິຂຶ້ນລາຄາ.
ເອີ.
ຫານ 12 ຖືກຢູ່ 75 ບາດແລ້ວ. ສົມມຸດວ່າຖືກອັນນີ້ມາ 75 ບາດ.
ມັນຊິມາເອົາຢູ່ບ້ານ.
ແກັດໜຶ່ງ 850.
ເອົາແຕ່ແຟບ ສາມຈຽວນະ.
ສາມຈຽວ.
ເອີ ສາມຈຽວ. ແປ້ງນົວບໍ່ເອົາ ເຮົາເອົາແຟບນະ. หมดไปแล้ว 200,000. ສອງ.
ເອົາສັນຄໍບໍ່?
ມີບໍ່ສັນຄໍເອື້ອຍ?
ສັນຄໍ ຢ້ານເບິດລະ.
ນັ້ນເດ້.
ມີແຕ່ຕິດມັນ ດຽວເບິ່ງໃຫ້ເບິ່ງ.
ເຮົາວ່າຊິຢາກຊິງ ຮ້ານຂາຍຊິງ.
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ໄປຢູ່ນອກ. ຈະຢາກໄດ້ຊິງບໍ່? ຊິງຢູ່ໃສເອີຕູນ? ຮ້ານໃດຖືກ?
ຊິງ ຢາກຊື້ຊິງ.
ແມ່ນ.
ຮ້ານຢູ່ກະຖືກ ຮ້ານນີ້ກະຖືກ ຮ້ານອາ
ຕໍ່ໜ້ານີ້.
ແມ່ນ ຮ້ານໃຫຍ່ໆນະ ເຂົາວ່າຊິງຂອງແທ້ນະ ມັນຈັ່ງຂາຍງ່າຍ.
ໜາ 15 ໂລນະ.
ແມ່ນ ໜາ 15 ໂລນະ ຂ້ອຍຊື້ຂອງຫັ້ນ 520 ບາດ.
ເອີ ແຕ່ຊິເອົາໄປເບິ່ງ.
ໄປເບິ່ງ ເອົາຂອງແທ້ເດີນີ້ ເອົາແບບນີ້ມັນຈັ່ງບໍ່ມົນ. ຂອງແທ້ ບໍ່ ມັນມີຊິງແທ້ກັບຊິງແບບຕົວໜຶ່ງນະ ມັນເພໄວ.
ເອີ.
ມັນມີສອງແບບ ແບບຖືກກັບແບບແພງ.
ອຸ້ຍ ທີ່ເນົາໄດ້ຫຍັງອອກມາອີກ ໄດ້ຫຍັງອີກແຫຼະ? ອູ້ ໄດ້ລຳໂພງ.
ຖາມຮ້ານຊິງແລ້ວມັນບໍ່ມີ.
ນັ້ນເດ້ ຮ້ານຊິງນັ້ນນະ ຊິງຕັ້ງເຕັມ. ຊິໄປບໍ່ຮ້ານບົວສະຫວັນນະ ຄືໄກແທ້.
ບໍ່ໄປ ມັນໄກ.
ບໍ່ໄປ ໄປເບິ່ງເອົາຊິງ ໄປຖາມເບິ່ງມັນກຳລັງຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍພີ່ນ້ອງ. ເມືອບາດນີ້ ເຂົາເຕັມລົດລະ. <laughs> ເມືອບ້ານແລ້ວທຸກຄົນ.
ຄັນຫົວມັນເຂົ້າ ມັນເປື້ອນເລີຍເດີ ຢູ່ນີ້ເດີ.
ເອີ.
ເອົາບໍ່ ຊິຈົກໃຫ້.
ບໍ່ ນິວໄດ້ຫຍັງນິວ? ເອີ ນີ້ນະໄດ້ຫຍັງ?
ມາພີ້.
ໄດ້ແຕ່ສົ່ງບໍ່? ໄປຖາມຫາຊິງໄທ ໄປລືມເຫຼຽວເບິ່ງໜ້າເຂົາ.
ຄົນຫວຽດ.
ພັດຫວຽດ. ຮ້ານນີ້ເພາະວ່າເບິດ ຊິງກໍໄດ້. ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ໃນຂອງໄທກໍຂ້າມໄປເຂມມະລາດພຸ້ນລະ ຫິວມາເຈົ້າ.
ໂອ້ຍ 15 ໂລມັນຊິໜັກສ່ຳນັ້ນເດ້.
ນີ້ ໄປບາງກີ້ກໍບໍ່ເອົາຊັ້ນນະເອື້ອຍ.
ໄປບາງນີ້ບໍ່ລືມ.
ຄັນຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນຊື້ທອງ 10 ບາດເຊີນເດີ.
ສະວິກໂລດເບິດ 900.
1,000 ແລ້ວ.
ດີ ໄປໃຫ້ເຂົາຖ່າຍກໍພໍດີພັນ.
ເອີ ໂອ້ຍ ເບິດເງິນໄປອີກແລ້ວ.
ຄັນບໍ່ຢາກໄປຖ່າຍເອງ ໄປຊື້ນຳເຂົາແມ່ນບັກຍາວນະ ເຂົາອັນໜຶ່ງ.
ເອີ ມຶງເອົາຫາມັນເຮັດເປັນບໍ່?
ຂອງມັນເນາະ ເຂົາຂຶ້ນເຮັດຢູ່ມື້.
ເອີ.
ລາຄາເງິນມາສອງ
ເບິດເງິນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະ ຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ.
เอาหยัง นี่ บ๊ายบายป้าลุงแหน่ไว โอ้ย คือบ่มีแฮงแท้
ส่งมา ส่งมาให้ข่อยดิ